เข้าเดือนกรกฎาคมกันแล้วนะคะ เรามาเช็คดวงกันหน่อยค่ะ ว่าคนแต่ละวันเกิดนะคะ ดวงเป็นอย่างไรกันบ้าง ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสยานพาหนะนะคะ ทุกประเภทที่มีสีน้ำตาล สีอิฐ สีแดง ก็สีบรอนทอง แล้วมีทะเบียนเลขสี่เลขหกหรือเลขเจ็ดอยู่ในหมายเลขทะเบียน อยากให้ไหว้แม่ย่านางรถ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะเอาไปจอดทับกับสถานที่ที่มีคนเขาเคยเสียชีวิต แนะนำหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือให้ไปจอดรถกลางแดด ห้ามไปจอดใต้ต้นไม้ใหญ่ ห้ามไปจอดใต้อาคารที่มืดๆล้างๆเปลี่ยวๆนะคะ แค่นี้คุณก็ปลอดภัยแล้วนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสสุขภาพบริเวณช่องปากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟันหรือว่าเส้นประสาทฟันอะไรก็แล้วแต่นะคะ รีบรักษาก่อนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะปายอยากให้ไหว้พระพุทธเจ้าปางเสวยสุข ก็คือปางวันอังคาร ตรงนี้นะคะ ให้ขอในเรื่องของความสุขสบาย ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เอาดอกบัวตามจำนวนวันเกิดของตัวเองจะพับหรือไม่พับก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปถวายขอพรได้เลยค่ะ